อีสานอยู่อุบลราชธานีครับ และนี่คือห้องพักในอุบล ผมเพิ่งกลับมาจากการทำงานที่ลาวครับ วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตกันที่อุบลราชธานีกัน ต้องหาที่ซักผ้าแล้วก็ที่ล้างรถด้วย คือรถสองคันค่อนข้างเละครับ ขับไปลุยในลาวมา เออจริง อันนี้สะดุด ฟ้าวแปลว่าเร่งรีบ แปลว่าที่นี่คือ ซักด่วนอบด่วนนันได้นันนันได้นันสงสัยนะว่าทำไมบางคนถึงเอาคำอีสานมาเป็นคำเหยียด ผมว่าคนอีสานน่ารักนะครับ แล้วก็อาหารอีสานอร่อยด้วย รอล้างรถ2 ชั่วโมง อะไรทำเซ็นทรัลทำอะไรดีวะ หิวข้าวมากๆคิวพาซาเดี๋ยวต้องเข้าป่าครับ ก็เลยมาหาซื้อหนังสืออ่าน ล้างรถเสร็จแล้วใหม่เอี่ยม เหมือนเพิ่งซื้อเมื่อกี้เลย ก็มาอัปเดตให้ดูเฉยๆว่า ผมยังมีชีวิตอาจจะไม่ได้อัพคลิปถี่เพราะว่าผมติดงานอยู่ต่างประเทศนะครับ ตอนที่ทุกคนดูคลิปนี้ ผมก็อาจจะอยู่เวียดนามแล้วด้วยซ้ำเจอ